ก็สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิว การใช้งานลิฟต์จอดรถ4เสานะครับนี่ให้ดูตัวเครื่องก่อน ครับ มาดูวิธีการใช้งานครับวิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ เมื่อกี้นะครับขึ้น อันนี้ขึ้นไปแล้ว เมื่อกี้การใช้งานวิธีการใช้งานนะครับปุ่ม อันนี้กดปุ่มเขียวนี้ไว้สำหรับกดขึ้นนะครับ เราจะให้ดูว่าระบบของลิฟต์จอดรถสี่เสามีอะไรบ้างอันนี้คือ ปุ่มสีเขียวไว้กดขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นสุดแล้วเราจะมี limit นะครับเป็นตัวตัดเซนเซอร์ตัดระบบ มอเตอร์ครับ เนี่ยครับ คือ limit ตัดละเดี๋ยว พอสุดแล้ว limit ตัดปุ๊บเราก็ safety ด้วยการนั่งล็อกนะครับ ตัวนี้นั่งล็อก เรามาดูวิธี เอาลงนะครับก็กดขึ้นหน่อยนึง นะครับจะมี2ตัวปลดล็อกจะมี2ตัวนะครับมีตัวเครื่องกับตัวมอเตอร์ครับโยกตัวนี้1ตัว แล้วก็มาที่ตัวมอเตอร์ครับ1ตัวแล้วกดลงได้เลย เรียบร้อยครับ